ศูนย์การเรียนรู้คุ้งบางกระเจ้ายินดีต้อนรับครับ แม่ได้ยินมาว่าที่นี่เป็นศูนย์การเรียนรู้การทำเกษตรหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียว แต่อยากรู้จริงๆเลยว่าที่นี่เขาทำอะไรกันบ้างนะ เอ๊ะ อันนี้คืออะไรนะครับ เอ่อ สวัสดีครับ
ไม่ต้องแปลกใจครับ ศูนย์การเรียนรู้คุ้งบางกระเจ้าครับ ผมกำนันตุ้มครับ ผู้ดูแลนี่ทั้งหมดเลยครับ
อ่ากำนันครับ
ครับ
ผมมีเรื่องจะถามครับ
เดี๋ยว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 เรื่องมันยาวไปนั่งคุยกันดีกว่า
อ่าอ่า โอเคครับ
อ่ะจะถามอะไรก็ถามมา อยากรู้อะไรถามมาเลย ถามมาได้เลย
แม่ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ก้าวเท้าเข้ามาเนี่ยเห็นแต่การทำการเกษตรทั้งนั้นเลยนะครับ ชักสงสัยแล้วสิว่าที่นี่เขาทำอะไรกันบ้างครับกำนัน
โอ้ยเยอะครับ เริ่มจากการทำเห็ดปลอดขยะ การทำน้ำหมักจากมูลไส้เดือนการปลูกผักบนกระเบื้อง
อือหือ
การแปรรูปอาหารสัตว์แล้วที่เป็นไฮไลท์ตอนนี้เพิ่มเติมก็คือเรามีไก่เหลืองหางขาว
อือหือยังไม่หมดอีก
ไก่ดำภูพานหนึ่ง สอง สาม ไก่ชี ไก่ไฮบริด มีเยอะมากครับ มีนับไม่ถ้วน โอ้ พูดยังไงก็พูดหมด ไป ตามไปดูเลย
โอ้โห วันนี้คงต้องรบกวนกำนันแล้วล่ะสิครับ แม่แต่ก็ยังสงสัยอยู่อย่างหนึ่งครับว่ากำนันเนี่ยเริ่มทำการเกษตรมาได้ยังไงครับ
อ๋อ มันเป็นความชอบตั้งแต่เด็กเลยครับ พอเรามาทำธุรกิจส่วนตัวสักพักหนึ่ง เราก็มานั่งคิดว่าจะทำอะไรให้กับบ้านเกิด ก็หันกลับมาทำเกษตรเนี่ยแหละ เป็นคล้ายๆศูนย์แบ่งปันนะครับ จะถ่ายทอดไปให้กับคนที่ต้องการได้สิ่งต่างๆที่อยู่ในศูนย์เรียนรู้นี้ แล้วก็เผยแพร่ไปตามโรงเรียนชุมชนทั่วไป ดั้งเดิมเลยเราทำเรื่องของการทำเห็ด เราลองทำเห็ดปลอดขยะไอ้คำว่าเห็ดปลอดขยะก็คือตัวที่เป็นพลาสติกเราก็จะแยกออกไปปั่นทำความสะอาดส่งไปให้ทางวัดแล้วให้เขาดำเนินไปรีไซเคิลหรือทำอะไรเงี้ยในส่วนก้อนเห็ดเราก็มาสับปั่นเข้าเครื่องผสมมูลวัวแล้วก็ใส่น้ำหมักมาเลี้ยงไส้เดือนพอเราเลี้ยงไส้เดือนเสร็จเราก็ต้องเอามูลไส้เดือนมาทำน้ำหมักเอาน้ำหมักของมูลไส้เดือนมาฉีดผักซึ่งเราเอามาปลูกผักบนกระเบื้องข้อดีของผักบนกระเบื้องคนที่มีอายุมากๆเนี่ยไม่ต้องไปนั่งไปก้มหลังให้ปวดหลังยืนทำในระดับที่เราต้องการแล้วก็ปรับระดับบนกระเบื้องให้มันอยู่เท่าระดับของเรายืนแล้วก็จิ้มปลูกตัดบนกระเบื้อง ก้อนเห็ดที่หมดสภาพแล้วที่เก็บเห็ดไม่ได้แล้วเอามากรีดแล้วมาผสมใส่หลัวแล้วก็ไปเลี้ยงไส้เดือน พอเลี้ยงไส้เดือนเสร็จมาปุ๊บเราร่อน ร่อนไส้เดือนได้มูลไส้เดือน เราก็มาร่อนมูลไส้เดือนเพื่อจะเอามูลที่ละเอียดละเอียดไปทำน้ำหมักมูลไส้เดือนหรือไปใส่ต้นไม้ต่อ
อ่านี่ไม่ใช่เครื่องร่อนที่อยู่บนฟ้าแต่เป็นเครื่องร่อนมูลไส้เดือนอืม
นี่เราให้ ก้อนเห็ดกับกากถั่วไปให้ไส้เดือนไปเลี้ยงไส้เดือน
อันนี้พี่จะอธิบายวิธีการทำให้ฟังก็ตักลงตักลงเนี่ย ว่าแต่กำนันทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ครับอันนี้คือฐานที่สามคือการเอามูลไส้เดือนที่ที่เราร่อนแล้วอ่ะมาใส่ถังหมักโดยผ่านถุงนะครับถุงกรองแล้วก็ใช้ออกซิเจน ก็ประมาณสักสิบห้าวันยี่สิบวันเราก็จะใช้ได้แล้ว
อ๋อ อ๋อ
ครับแล้วก็ เราทำน้ำหมักมูลไส้เดือนสำหรับพืชครับของพืชเสร็จปุ๊บส่วนถังนี้ เป็นน้ำหมักสำหรับสัตว์ที่เราเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พันกว่าตัวจะเห็นอาหารทั้งหมดนี่เป็นเปลือกถั่วแล้วก็ที่เข้ามาจะไม่มีแมลงวันแล้วก็ไม่มีกลิ่นเพราะว่าเราใช้น้ำหมักให้เขากินอาหารก็ผสมน้ำหมักให้เขากินส่วนตัวนี้เป็นไก่ที่เราสั่งมาจากศูนย์วิจัยพัฒนาสัตว์ปีกกบินบุรีเราจองคิวเขาไว้สองร้อยตัวจะสังเกตได้มีทั้งตัวผู้ตัวเมียถ้าเราต้องการเพาะพันธุ์เราก็ต้องคัดตัวผู้กับตัวเมียตัวเมียห้าตัวผู้หนึ่งเอาไปแยกไว้อีกทีหนึ่งเพื่อจะได้เอาไข่ของมันมาฟักต่อจะได้ไม่ต้องไปซื้อเขาไงนี่คือหลักของการทำเกษตรที่นี่ก็คือให้มันหมุนเวียนครบกันอยู่ในนี้เลย
จากความสำเร็จของผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลคลองนิยมยาตรา สู่ศูนย์แบ่งปันตำบลต้นแบบ ตำบลบางยอ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ
อันนี้เป็นสวนที่เราได้เห็นว่าเกษตรกรสนใจทำเกษตรเนี่ยเขาก็จะให้เกษตรกรคนนั้นมาทำในนามของกรมพัฒนาชุมชนเป็นศูนย์แบ่งปันแล้วก็เอากล้าไม้ที่เรามีอยู่ที่ศูนย์การเรียนคุ้งบางกระเจ้าเอามาลงให้เกษตรกรช่วงโควิดเนี่ยถามว่าเนี่ยอย่างศูนย์แบ่งปันตรงนี้ที่เราได้ให้กับป้านงไปเนี่ยนะมีทั้งฝรั่งทั้งสะเดามีตะไคร้ข่ามะกรูดมีผักมีปลาถ้าคนเรามาทำตรงเนี้ยแปลงแปลงเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยชีวิตมีความสุขเลยเขาไม่ต้องไปซื้อเลยเขาก็อยู่ได้ก็คือแปลงต้นแบบนะครับก็อย่างที่บอกว่ากรมพัฒนาชุมชนได้ช่วยเหลือนะครับแล้วก็แนะนำพวกผมให้มาให้เกษตรกรที่สนใจการทำเกษตรตรงเนี้ยนำไปถ่ายทอดให้คนอื่นได้เห็นและทำเป็นตัวอย่างตรงเนี้ยทั้งจังหวัดสมุทรปราการ
นี่คือการวางรากฐานเศรษฐกิจให้มั่นคง เพื่อให้คนในชุมชนพึ่งพาตัวเองได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ละครับ สุดยอด แล้วก็ผลผลิตทางการเกษตรของที่นี่เนี่ยมีการแจกจ่ายให้ชาวบ้านไหมครับ
มีครับคือเราจะทำกล้านะครับแล้วก็แจกชาวบ้านที่สนใจแต่การทำเกษตรหรือการทำอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องไปตรวจสวนของเขาว่าสวนเขาพร้อมไหมแล้วเขามีใจรักในการทำเกษตรไหมสนใจมากน้อยแต่ถ้าบางคนเนี่ยเขาต้องการแค่ต้นสองต้นส่วนมากก็จะมาขอผมก็บอกอ่ะเอาไปเลยซึ่งตอนนี้หน้าฝนเนี่ยผมมีไผ่กิมซุงครับประมาณหนึ่งร้อยกอครับแล้วก็ถ้าแทงทีนึงก็ได้ประมาณสักร้อยสองร้อยหน่อส่วนมากก็เนี่ยก็จะมาให้มาแจกจ่ายหรือจะไปตามงานอะไรต่างๆนะครับหรือไม่นั้นก็มาวางขายโลประมาณสิบบาทแค่นี้ครับก็ก็ทำตรงนี้อยากให้เป็นตัวอย่างให้คนที่สนใจอยากจะเอาไปใช้เนี่ยอยากได้อะไรผมก็จะสอนแนะนำให้ฟรี
จากโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง จากระดับหมู่บ้านไปยังระดับตำบล สู่ระดับอำเภอที่เข้มแข็ง โดยใช้กลไก หมู่บ้านเดี่ยวดูแลได้ทั้งตำบล เกิดกิจกรรมตู้ยาข้างบ้าน ตู้อาหารข้างครัว สร้างความมั่นคงทางอาหารด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ถ้าใครสนใจเรียนรู้วิธีทำการเกษตรก็สามารถแวะมาเยี่ยมชมได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ